ครับนั่นแหละครับอย่ากราบนะ อ๋อรถเสียครับ อ๋อเราจะเข้าบ้าน พ่อเลยเลี้ยวเขาเลยครับ โอ้ฮะลูกเด็กเล็กแดงนะฮะมานั่งกันนะครับ แหมนำขนมนำนมมาถวาย แล้วนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะท่านผู้ชมฮะ
ถวายระวังนะครับถวายระวังนะครับ
สวัสดีทุกท่านนะที่ติดตามรับชมผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะ แล้ววันนี้ทั่วไทยนิวนี่นำเสนอเรื่องราวอย่างต่อเนื่องนะฮะทุกวัน ดูฟรีไม่มีโฆษณานะฮะ
แจ้งอาสาข้างหน้านะครับ ที่ตรวจข้างหน้า ให้เช็คดู ที่มีน้ำซ้อนกันนะครับ เช็คดูดีๆนะครับ
ถือในมือบางทีกำในมือ
ให้เช็คเรื่องปัจจัยนะครับเผื่อมี
เมื่อวานเจอเยอะ
ซ่อนไว้
ยกสองมือเลยครับยกของประเคนเลยครับยกเลยครับ ขอบคุณครับนั่นแหละครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะที่ติดตามชมนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะฮะ ก็นี่คือ การนำเสนอเรื่องราวของความศรัทธานะฮะ ที่มีต่อหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุฑโฒ ต้องบอกว่าสมัยนี้เนี่ยพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยนะฮะ ไม่รับปัจจัยนะครับไม่สวมใส่รองเท้าไม่ขึ้นรถขึ้นเรือ ไม่ยึดติดยศถาบรรดาศักดิ์นะฮะ แหมมีน้อยเหลือเกินนะครับ
ยกน้ำรอถวายเลยครับยกน้ำรอถวายครับ ยกรอถวายเลยครับนั่งตัวตรงๆไม่ก้มกราบนะครับ
ยกสองมือเลยครับยกขึ้นเลยฮะ ยกสองมือเลยครับยกขึ้นฮะวางโทรศัพท์ยกสองมือก่อนจ้า นั่นแหละครับอ้าว ยกสองมือประเคนของมือเดียวปะโถเอ้ยเมื่อกี้อุตส่าห์บอกให้ยกสองมือ
ถวายระวังเลยครับไทยพร้อมนะอีกแมสนะครับ
พ่อหน้ากากอนามัยด้วยพ่อออกก่อนเลยออกห่างก่อนเลยออกห่างไปก่อนเลยอ้าวหน้ากากอนามัยไม่มี แม่ไม่ดูคนอื่นเขาเลยว่าเขามีใส่กันหรือเปล่า เดี๋ยวเอาเชื้อโรคมาติดชาวบ้านเขาอีกนะฮะ
กำชับด้วยนะครับ ข้างหน้านะครับหน้ากากอนามัยครับเจอหลายรายแล้วครับ
โอ้แล้วเด็กมันหรือมาทีหลังน่าจะมาทีหลัง เพราะว่าเด็กเนี่ยเดินดูแล้วนะหน่วยกู้ภัยเนี่ยเดินแจกหน้ากากอนามัยกันแล้ว แต่น่าจะพอหลวงตาใกล้จะมาก็จะวิ่งออกมาจากบ้านนี่ฮะวิ่งออกมาจากรถ เนี่ยฮะจะเป็นแบบนั้นนะฮะ